สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย หญิงชายโปรดฟังผมก่อน เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฟังแล้วสบายไม่เบียดเบียนใคร พูดไป สองไผ่เบียจะนิ่งเสียท่านก็ไม่รู้แต่เรื่องจริงนั้นมันมีอยู่ อยากจะรู้ผมจะเล่าให้ฟัง พูดแล้วจะหาว่าผมโม้แต่ที่แน่นอนคือความจริงเท่านั้นที่จะอยู่คำฟ้าคือเรื่องภาษานี่ผมแน่กว่าใคร
เจ้าเว้าภาษาข้อยได้บ่
ภาษายวนน่ะเหรอสบายมาก โมดไหบาบนดำเฉาใบดำกินเหมยอูดังอูเดแมวกินปลายางเห็นแต่กลางปลาแขวแมวกินปลายางกลางปลาแขวเดินโชเชนามขำเฮือหัวหล่มไทยหล่มบอลกลางแคแดพอเฮือหล่มหมากพริกมาเขือจมมิ่งมีดผ่าผู้ลางปั่นเขากีติ๊กงอนหล่มตึงไงทวน
เจ้าฮ้องเพลงชุมข้อยได้บ่
เพลงยวนน่ะเหรอสบายมากฟังกันแล้วกัน แอมโอยมาฟังกิมโอยมาอีอีอีเอียงโดยเบียงลอยแอละเทืองแอแอละเทืองแอแอแอ โอยกะทิงเจ้าน้อยเอียงโดยเบียงลอยมาอีอีอีเอียงโดยเบียงลอย
อีนี่ฟังคุณฝอยชักสนใจ แค่คุณพูดได้ไหม
ได้คอยฟังนะ ยูนาวัสยูนารายพอสยูนารายวัสยูนาพีกลัมปาสุไมรีดอย
อืมอีนี้นายลองแปลสิครับ
แปลก็ได้ ยูนาวัสยูนาราย ก็หมายความว่าอยู่นาว่าอยู่ในไร่ พอสยูนารายวัสยูนา พออยู่ในไร่ว่าอยู่นา ผีกลำปัดก็ผัดกะหล่ำปีซูไม้ก็ใส่หมูอารีดอยก็อร่อยดี ผีกะลำปาซูไม้รีดอยก็ผัดกะหล่ำปีใส่หมูอร่อยดี
แล้วคุณร้องเพลงฝรั่งได้ไหมครับ
โอ้ยเพลงฝรั่งนี่สบายมากครับ Good morning darling ยามอรุณโถแม่คุณช่าง beauty นี่กะไร very fine ยั่วใจรันจวน Good มายวนชวนให้ love ยิ่ง ดารานิ่งเวนิ่งยามเย็น เวลไลคำมาเจอเจอกันใหม่ เอ๊ะแปลกใจนี่ยังไงกัน ดาพินได้ยั่วใจรันจวนฝันเห็นมดแดงตีชิงเจ้าลิงนั้นตีระฆัง คางคกเคาะกาละมังเกิดเสียงดังช่วยกันบรรเลง โฮเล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 โฮเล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 โฮเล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 โฮ
เดี๋ยวกล่องเดี๋ยวกล่องว่าฟังหรือผูกมานังเลี้ยวหรือผูกจริงเป็นไหม
พูดจีนเหรอถนัดมาก หรือคือที่เกาะคือตักลักบวยโมยเคียไรเคีย
แปลหน่อยละไหม
แปลก็ได้ลือไปไหนไปตลาดซื้อของมากิน เคียเกียไหลเกียไหลขี่เกียหรือไหลขี่เกียวัวหมายเลย เจ๊กหนอสาสีเงาลักชิกโป้ยเกาจับจับยิกจับเหงาจับยิกก็ผู้หญิงจับเหงาก็ไก่น้อย
ฮ่อ อ้อเลี้ยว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 แล้วเพลงจริงหรือลองเพลงไหม
เพลงจีนนั่นเหรออืมเคยร้องอัดแผ่นเสียงมาแล้วด้วย กงแสกงหลิวกงแสกงสื่อเทียงสื่อห่อกงเทียงแสหลิวกงแสสื่อเทียงแสหลิวหลิวเสียงห่อสื่อเสียง มีควายก็เหมือนมีนา มีงัว ก็เหมือนมีเกียนงัวเทียมเกียงนั่งเป็นงัวลัง นาเป็นซิวเอาไอใส่น้ำปรุงใส่ใส่กลางซิวอีอีอีอา
ปาดโธ่คือคักแท้ล่ะครับ ฟังมาโดนเติบแล้วบ่เห็นเว้าลาวจักเทื่อ
เล่าบอกได้
ใส่ลองเป็นโฆษกวิทยุของเมืองลาวเบิ่งจักหน่อยดู
ฟังเด้อ บอนนี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งพระราชอาณาจักรลาว อันดับต่อไปเป็นข่าวที่น่าเสียใจอย่างห้ายแห่งประจำคุ้ม เมื่อวานนี้พ่อตุสีได้กินซุปบักมี่ขี่ใส่ส่งขากบ ได้ตอกน้ำเข้ามาไปสองขันเสาออดหลอดแล้วอันดับต่อไปเป็นรายการเพลงประจำชาติ ลูกสาวลาบ่ไปหน้าน้ำแม่สิไปเฮียนยิบผ้าก้อยทาผู้เบาคู่บูดผู้อยู่เหลียวเบิ่งนางเย็บจักผู้เบาเสียงมามักแล่นต่ำปักตูเตอ
โอ้มาคือม่วนหลายแท้น้อ แล้วภาษาพม่าญี่ปุ่นล่ะครับ
ผมเป็นหมดทุกภาษาแล้วครับแต่ว่าวันนี้ไม่ว่างครับ
สิไปไสล่ะครับ
สิไปช้อปปิ้ง